ช้า วัน เสาร์ แบบสบายๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก วันแห่งความรักนี่ เราก็ย่อมเข้าใจก็เป็นวันวาเลนไทน์ ถ้าจะถามว่าวันแห่งความรักของทางพระพุทธศาสนา มีไหม มีไหม ก็มีนะ เมื่อเราย้อนไป ครั้งหนึ่งนี่ ครั้งพุทธกาลนี่ แต่โยมก็จะมาแซวอีก อ้าวท่านไม่พูดถึงเรื่องการเมืองเหรอ เอางี้ถ้าการเมืองนี่ต้องพูดในห้องเรียน มันจะสามารถวิพากษ์วิจารณ์และระดับคนฟังนี่ อย่างเช่นจะไปบรรยายอย่างเงี้ย เด็กนักเรียนระดับป.ตรีหรือป.โทเงี้ย ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าพื้นฐานของเขามีอยู่แล้ว ผลของการเลือกตั้งก็เช่นเดียวกันเนี่ย ถ้าเราไปพูดตามข้อหลักกฎหมายในห้องเรียนเราก็จะรู้แล้วเป็นที่มาที่ไปอย่างไร เพราะเหตุนี้เขาถึงให้พระแยกอย่าไปคุยเรื่องการเมือง ถ้าคุยปุ๊บอีกฟากหนึ่งถูกอกถูกใจอีกฟากหนึ่ง ไม่พอใจเท่ากับท่านจะมีศัตรูโดยปริยายทั้งที่ แบบ ก็คุยตามหลักการว่ามันเป็นยังไง สรุปสั้นๆง่ายๆว่าการเมืองคือผลประโยชน์ ถ้าผลประโยชน์ลงตัวกันก็ นั่นแหละ ปัญหาการเมืองก็จบ ไม่มีอะไรซับซ้อนแค่นี้เอง อย่างเช่นช่วงหาเสียง แนะนำแดกดันถากถางแทบเป็นแทบตายไม่เผาผี ในที่สุดก็จับมือกันเนี่ย เป็นการบ่งบอก และประชาชนได้อะไรเลยจากเรื่องนี้ ก็ฟังหูไว้หูเพราะชีวิตเราจะต้องดำเนินต่อไปก็ต้องทำงานต่อไปเท่านั้นเองบริบทของเราไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ชีวิตจะต้องดำเนินต่อ อาตมาภาพก็ถึงเวลา 6:10 น.ก็ต้องออกบิณฑบาตต่อเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรซับซ้อนก็ทำหน้าที่กิจของสงฆ์ คณะญาติโยมบางคนบางท่านที่ยังทำงานอยู่ค้าขายอยู่เขาก็ต้องจัดเตรียมลงเตรียมร้านต่อไป ส่วนเด็กวันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เขาก็ต้อง ถ้าบางที่ก็จะส่งลูกส่งหลานไปเรียนหนังสือเรียนพิเศษ ก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันก็ต้องดำเนินการต่อ เด็กบางคนบางท่านถือว่าวันหยุดเขาก็ตื่น ตื่นแบบไม่ต้องรีบตื่นอะตื่นสายๆแต่มันก็แปลกเด็กนักเรียนบางคนนี่ ก็จะตื่นเช้า <laughs> เป็นพิเศษ อาตมาภาพจะแซวลูกศิษย์ประจำว่าเฮ้ยหนูโบนัส ทำไมเสาร์อาทิตย์ทำไมตื่นไวยังไงมาช่วยพระอาจารย์ถือของบิณฑบาต เนี่ยเด็กก็ยิ้มยิ้มมานะ <laughs> แล้วไม่ได้ตื่นแค่คนเดียวด้วยหลายคนด้วย 2-3 คน แม้แต่เด็กผู้หญิงนี่ก็ ตื่นมาก็มาทักทายบอกอ๋อพระอาจารย์หนูจะมาช่วยบิณฑบาตอ่ะก็เดินเดินตามๆกันมาก็มากันเป็นทีม แต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นี่ไม่เห็นหน้าเลยมันก็แปลกเหมือนกัน วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของการที่ วันแห่งความรัก ของทางพระพุทธศาสนา ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันนี่เขาเรียกว่าขิงใส่กัน เห็นนะขิงใส่กัน เมื่อหลายปีก่อนนี่จำได้เลยว่า วัน วาเลนไทน์14 กุมภากับวันมาฆบูชานี่ ตรงกันในรอบ700ปี โอ้แล้วใครจะมาเกิดทันนะ7 ศตวรรษ700ปี อ่ะเท่ากับก่อตั้งเชียงใหม่แล้วกัน700ปี โอ้โหกว่าจะครบรอบ แต่แท้จริงแล้วเราย้อนไปเมื่อประมาณ 2,500 กว่าปีในยุคนั้น มี เด็กคนหนึ่งเนี่ยที่เราเข้าใจว่าเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่ ตั้งแต่อายุ6 ขวบนี่โดยทั่วไปธรรมชาติของเด็กนี่ก็ ชอบเล่นน่ะแต่เด็กคนนี้นี่ชอบวิปัสสนากรรมฐานใต้ต้นไม้ว่า ไม่รู้ว่าบรรลุฌานขั้นไหนก็ไม่รู้เรียนหนังสือสำนักไหนก็เก่งกว่าครูบาอาจารย์ เห็นนะผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิด เมื่ออายุถึงวัยที่จะเจริญพันธุ์พ่อแม่ก็เลยจับมาแต่งงานตอนอายุ16 ปีครองคู่ครองชีวิตกันมา จนถึงอายุ29ปี นะใน29ปี เขาก็บอกว่า เนี่ยเจ้าชายคนเนี้ย หรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะมีเหตุที่จะต้องออกบวชเรียกว่าเทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งสี่ คนแก่คนเจ็บ คนตาย และสมณะ จนในที่สุดวันนั้นตอนอายุ29ก็เลยตัดสินใจ เขาเรียกว่า บวช คือบวชด้วยตนเองอ่ะ เลยมีนายชนะ เป็นสักขีพยานกับม้ากันทกะ เห็นนะ ตามไปด้วยเพื่อจะเอาเข้าของสิ่งเหล่านั้นน่ะ ในขณะที่พระองค์นั้น ผนวกบวชเสร็จแล้วไม่ใช่บวชปุ๊บนี่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะไม่ใช่นะ ถ้าเราตีความกันว่าไปลองผิดลองถูกนี่เท่าไหร่6 ปีนะที่เรียกว่าทุกขกิริยาเนี่ย โอ้โหก็อาจจะทรมานร่างกายใน6 ปี และในที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระองค์เอง ก็เดือน เมเขาเรียกว่าวัน วิสาขบูชาเนี่ยเขาเรียกว่าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานเห็นไหม ตรัสรู้ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าเสร็จพระองค์ทรงนึกถึงว่าใครเนี่ย เป็นผู้ที่พยากรณ์ ที่จะต้องให้เราเนี่ย จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยทุกสำนักนี่ทุกตามตำรานี่ก็จะบอกว่าสองอย่างนี่เจ้าชายสิทธัตถะจะต้อง ถ้าอยู่เป็น ครองเรือนก็จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองสี่ทวีป แต่ถ้าเกิด ออกบวชก็จะเป็นศาสดาเอกของโลกแต่มีคนหักปากกาเซียนก็คือโกธัญญะ โกธัญญะนี่ก็หักปากกาเซียนชู1 นิ้วเลย จะต้องออกบวชสถานเดียว ก็โยมก็ลองคิดดูดิเขาอายุ35 ปีอ่ะตอนนั้นเจ้าชายสิทธัตถานี่ยังไม่ถึงเดือนเลย แค่7 วันน่ะเห็นนะทรงพยากรณ์7 วันกับ35 ปีมันคนละเรื่องเลยนะ ลองบวกอายุกันเนี่ยว่าเท่าไหร่ ไม่ล่อไป50 กว่าเกือบ60แล้วเหรอเห็นนะเราต้องมาวิเคราะห์กันเลย ก็รอคอย และปัญจวัคคีย์ทั้ง5นี้ก็คือใครก็คือลูกหลานน่ะพราหมณ์108ที่ ขนานนาม พระองค์ที่ทำนายทายทักเนี่ยก็คือลูกหลานของพราหมณ์ทั้ง ที่ออกบวชเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5หนึ่งในนั้นมีท่านโกธัญญะในที่สุดก็คือ โกธัญญะเป็นพระภิกษุรูปแรกในทางพระพุทธศาสนา และหลังจากนั้น ก็ ในขณะเดียวกันนี่พระพุทธเจ้านี่ ก็พระองค์นี่ทรงปฏิบัติเขาเรียกว่ากิจ ก็คือออกบิณฑบาต มีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ที่นี่ วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอพระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอเชิญท่านมาทางนี้เถิด ฟังแค่นี้แหละก็คือยัสสะกุลบุตร ยสกุลบุตรมีพรรคสมัครพรรคพวกนี่54 คน ส่วนมากคนที่บวชในพุทธศาสนาในยุคนั้นนี่เป็นระดับคหบดีก็ไม่เป็นลูกเศรษฐีนี่ไม่ธรรมดานะมีคนมีฐานะทั้งนั้นนะ ไม่ใช่มีตาสีตาสาที่ไหนนะเฮ้ยนี่ระดับมหาเศรษฐีบวชทั้งนั้นเลยเนี่ย ในขณะนี้พวก กลุ่มของยสกุลบุตรรวมกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ ก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นแล้ว60 รูปรวมพระพุทธเจ้า เป็นหนึ่ง ในขณะนั้นนี่พระองค์ทรง ให้ พระศาสนาเนี่ยประกาศกัน เธอจงเดินไปคนละทาง อย่าไปในทางเดียวกัน เพื่อประโยชน์สุขแก่ ชนส่วนมาก ชนส่วนมากนี่มีนะ ใครที่ได้ศึกษาลองไปดูตอนที่พระพุทธเจ้าที่ประกาศพระศาสนาเนี่ยหมายถึงว่าส่งเหล่าสาวกเนี่ยไปคนละทางเนี่ยนะที่เขาบอกว่ากิจของสงฆ์เนี่ย ก็หมายความว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยที่ได้บวชมาเนี่ยคือ ควรที่จะทำประโยชน์แก่พระศาสนาเนี่ย ที่เรียก แก่ชนเป็นจำนวนมาก เห็นนะ ในขณะนั้นนั่นเอง มีเขาเรียกว่า พระภิกษุรูปหนึ่งนี่ มีอยู่สองคนนี่ อุปติสสะกับโกริตะนี่ สองคนนี้ก็เป็น ลูกเศรษฐีเช่นเดียวกันนะระดับคหบดีโกริตะอุปติสสะอยู่ในสำนักของสัญชัย อยู่ในสำนักของสัญชัยนี่ในที่สุดก็ได้เรียนน่ะ มีเหล่าสาวกนี่ คนละ500นะสมัครพรรคพวกคนละ500เท่ากับเป็นพันเนี่ย ไปเลื่อมใส พระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีใครบ้าง โกธัญญะวัปปะภัคคิยะมหานามะท่านอัสสชินี่ ไปเจอพระอัสสชินี่กำลังบิณฑบาต อุปติสสะนี่ทรงเลื่อมใสนี่เฮ้ย เราไม่เคยเห็น พระเนี่ยหรือสมณะรูปเนี้ย ที่มีอาการสงบเสงี่ยมแบบเนี้ย ท่านสำรวมโดยแท้นี่เกิดความเลื่อมใสนี่ ก็เลยเดินตามติดแต่ไม่ถึงจะติดมากนะแต่ก็คือมองเห็นด้วยสายตา ก็ อยากไปถามอะ ว่าท่านไปเรียนที่ไหนใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่านอะไรเงี้ย ท่านก็ยังไม่ ถ้าพูดกันแบบบ้านๆคือคนมีมารยาทอะ ก็เลยรอเวลาและโอกาสก็ปล่อยท่านทำกิจของสงฆ์ไปก็คือการบิณฑบาตในยามเช้า บินไปบินไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็คือ ท่านพระอัสสชินั้นก็เลยบิณฑบาตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ฉัน เขาเรียกว่าฉันเช้านั่นแหละก็คือฉันในบาตรตรงไหนสมัยก่อนมันไม่มีที่กุฏิพระนะ ไม่มีนะเต็มตรงไหนก็ฉันตรงนั้นก็คือพระอยู่ในโคนต้นไม้ อันนี้เรื่องจริง รอให้ท่านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือให้พรยถาสัพพีอะไรประมาณนั้นในที่สุด อุปติสสะก็เลยเข้าไปหา เมื่อไปหาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า ถามว่าใครเป็นศาสดาของท่านใครเป็นครูของท่าน อ๋อเขาก็บอกไปว่าอ๋อเราเป็นสาวกของสมณโคดมก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละ โอ้โหแล้วก็บอกว่าเนี่ย เราเพิ่งบวชมาบวชได้ไม่นาน ก็เลย คุยหลักธรรมะไปว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุธรรมนั้นย่อมดับ ไปเพราะเหตุ ฟังแค่นี้แหละจนได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมเลยนะก็เลยเอาเรื่องเนี้ย ไปบอกกับ ใครอ่ะ ไปบอกกับโกริตะ โอ้โกริตะก็ได้ฟังแค่นั้นน่ะธรรมใดเกิดแต่เหตุธรรมนั้นย่อมดับเพราะเหตุโอ้โหได้ฟังแค่นี้แหละแล้วก็ไปบอกครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่เป็นสัญชัยเจ้าลัทธิ ก็ประชดประชันกับท่านก็ไปเถอะ เอาคนที่โง่ๆอยู่กับเราคนที่ฉลาดไปเถอะนะมีอย่างนี้เขาอุตส่าห์หวังดีมีของดีมาบอกประชดประชันอย่างว่าแหละทิฏฐิมานะคนนะเคยเป็นใหญ่ ครั้นจะมาเป็นลูกน้องก็ทำใจไม่ได้ ลูกน้องนี่ก็แห่กันไปเกือบหมดสำนัก ในที่สุดก็ไป ทูลขอพระพุทธเจ้าก็ได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในขณะนั้น เรื่องนั้นยังไม่จบนะและหลังจากนั้นเสร็จพระพุทธเจ้าก็ไปโปรด ชฎิลสามพี่น้องที่อุรุเวลากัสสปะ นาทีกัสสปะและก็ขยากัสสปะสามพี่น้องที่เรียกว่าบูชาไฟ บูชาไฟ คนที่เป็นหัวหน้านี่อุรุเวลกัสสปะบอก เอาดิ พระพุทธเจ้าก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละแต่ว่ามีเจ้าลัทธิก็เลยเรียกว่าเจ้าถิ่น นี่คือคำว่าเจ้าถิ่นนี่น่ากลัวนะ พระเจ้าพิมพิสารนี่เลื่อมใส พระพุทธเจ้าอยู่นานแล้วก็เคยบอกว่าท่านมาครองบัลลังก์คนละครึ่งกับเราเถอะเราจะแบ่งแบ่งแคว้ง แต่ในขณะเดียวกันก็เกรงใจเจ้าลัทธิที่เป็นเจ้าถิ่นที่เรียกว่า อุรุเวลกัสสปะ ก็คือพูดแบบไหนๆอ่ะถ้าจะให้กระผมเคารพนับถือท่านอ่ะท่านไป นั่นอ่ะไปทำความรู้จักกับเจ้าลัทธินั้นก่อนที่เขาเรียกว่าชฎิลสามพี่น้องที่บูชาไฟ พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบวาระจิตเจตนาว่ามันเป็นเช่นนั้นว่าท่านเกรงใจพระมหากษัตริย์นี่เกรงใจนะพระพิมพิสารนี่เกรงใจ ก็เลย อ่ะไหนๆก็เป็นเช่นนั้นแล้ว ถ้าเรา อย่างที่เขาบอกอะ ถ้าเราจะไปตีเมืองหรืออะไรเงี้ย หรือทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไปตีหัวหน้าก่อน อะไรคือภาษาอังกฤษ <laughs> งง ต้องไปตีหัวหน้าก่อนก็เช่นเดียวกันฉันใดก็ฉันนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยเดินไป ก็คือไปโปรด ก็บอกว่า ขอพักที่นี่สักคืนหนึ่งได้ไหม เห็นนะเบื้องต้น ชฎิลสามพี่น้องก็ทราบว่านี่ พระพุทธเจ้ามา ทำยังไง ตัวเองก็เป็นเจ้าลัทธิอยู่แล้ว อ่ะได้ คิดในใจคิดไม่ซื่อ ก็เลยส่งพระพุทธเจ้าอ่ะได้มีที่ให้พักเนี่ยในวิหารเนี่ย แต่หารู้ไหมว่าวิหารนั้นน่ะ มีพญางูหรือพญานาคเนี่ย ตัวใหญ่ที่เขาบูชาไฟอยู่เนี่ย พญานาคเลยพอบูชาไฟงงเหมือนกันนะ นอนอยู่ในนั้น คงก็คือพูดแบบบ้านๆสั้นๆว่าส่งพระพุทธเจ้าไปตายอะตรงๆประเด็นเลยคิดอย่างนั้นน่ะ แต่เปล่าเลย ก็เลยส่งไปอ่ะมีที่อื่นเนี่ยท่านต้องไปนอนในนั้นแล้วกันก็เลยส่งไปสามพี่น้องก็คุยกันไปเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวค่อยดูนะพรุ่งนี้ก็เตรียมตัวมาเก็บศพ ปรากฏว่าภาพเหตุการณ์ ลูกน้อง ก็มารายงานก็เห็นพระพุทธเจ้านั่งวิปัสสนากรรมฐานนี่ทำสมาธิอย่างที่คุณโยมได้มองเห็นนะ เวลาพระพุทธเจ้านั่งสมาธิในตามอุโบสถหรือวิหารนั่นลักษณะอย่างนั้นเลยนั่งหลังตรงๆนิ่งๆ เจ้าลัทธิที่เรียกว่าอุรุกัสสปะนี่เห็นก็เลยถามว่าอ้าว พญานาคอะ อยู่ไหนอะ นี่ไง พระพุทธเจ้าก็บอกนี่ไงเปิดดูสิอยู่ในบาตร งงเลย งูตัวเบ้อเร่อตัวใหญ่พญานาคตัวใหญ่นะ พระองค์นี่จับมาใส่อยู่ในบาตรได้อย่างไร งงเลย ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมแด่ชฎิลสามพี่น้องที่เรียกว่าการบูชาไฟก็เกี่ยวอะไรราคะ โทสะโมหะที่เป็นไฟเผาผลาญจนในที่สุดนี่ ได้ดวงตาเห็นธรรมนี่เห็นนะ ก็บรรลุเลย ก็เลยทิ้งเครื่องอัฐบริขารทั้งหมด ทิ้งเครื่องอัฐบริขารทั้งหมดในที่สุดก็คือ ส่วนผู้เป็นน้องนี่เฮ้ยของพี่ ต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่เลย ก็เลยตามไปดู ก็เห็น พี่ของตัวเองอุรุเวลกัสสปะบวชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยพี่นั่นแหละก็เลยเอาหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประทานให้ ที่เรียกว่าแสดงธรรมก็บรรลุขยากับนาทีก็บรรลุตาม ในขณะนั้นนั่นเองวันเวลาผ่านมาผ่านไปนี่ เหล่าภิกษุทั้งหลาย ก็เลย เฮ้ยเราไม่ได้เจอพระพุทธเจ้านี่นานแล้ว ควรทำอย่างไรล่ะ ควรทำอย่างไร ก็เลยปรึกษากัน ว่าพระพุทธเจ้าเนาะอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ แต่โยมอย่าเพิ่งหลงประเด็นนะ <laughs> อาตมาภาพพูดถึงเรื่องของวันแห่งความรักของพระพุทธศาสนาอยู่นะอย่าเพิ่งหลงประเด็น มันเป็นที่มาที่ไปตรงนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเสร็จ เหล่าพระภิกษุก็เลยปรึกษากันเดินทางกัน ว่าเราจะไปหาพระพุทธเจ้าอ๋อพระพุทธเจ้าอยู่เมืองนี้ ต่างคนก็ต่าง ไปรวมตัวกัน ช่วงนั้นก็เป็น วันแห่งมาฆะ วันมาฆบูชาพอดี ที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์เห็นนะ วันนั้นรวมกันก็เป็นวันแห่งมาฆะ ก็มาจากไหนล่ะก็มาจากเหล่าชฎิลสามพี่น้อง แล้วก็มาจาก เพื่อนๆสมาชิกของท่าน อุปติสสะและโกริตะอุปติสสะโกริตะมาจากใครก็คือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนั่นเอง เห็นนะเดินทางร่วมกันเพื่ออะไรไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เป็นตรงกับวันมาฆบูชา เห็นนะวันมาฆบูชาแต่วันมาฆบูชานี่บางเดือนนี่ก็จะตรงกับเดือนมีนา เลทกันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกโยมเลทกันไม่เท่าไหร่ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันเลทไปประมาณสักวันที่3ที่4มันก็เลยทำให้ พูดกันง่ายๆว่าทางพระพุทธศาสนาก็มีเช่นเดียวกัน ก็คือวันมาฆบูชาครั้นจะบอกว่าวันวาเลนไทน์นั้นก็เช่นเดียวกัน แต่ปัจจุบันนี้ ถ้าเราใช้เรื่องของหลักธรรม มาประจวบเหมาะก็คือรักคุณพ่อคุณแม่รักครูบาอาจารย์ หรือว่าเมตตาต่อสัตว์ ก็เนี่ยคือเรียกว่าแห่งความรัก แต่ความรักในปัจจุบันต่างๆนานาที่เห็นออกข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆนานากลายเป็นความใคร่ บางคนก็บอกว่าเป็นวันที่ บอกรักต่อกันโดยเฉพาะหนุ่มสาว ประเพณีฝรั่ง ก็คงไม่ต่างกัน ประเพณีฝรั่งก็คงจะ คล้ายๆกันตรงนี้ไม่ได้บอกว่าความรักใคร่นะ ก็คือให้รักพ่อแม่ รักครูบาอาจารย์ รักสัตว์ รักน้ำ เนี่ยเป็นการแสดงออกถึงความรักต่อกันและความจริงใจต่อกัน แต่ของพระพุทธศาสนานี่ก็จะแยกออกเป็นเรื่องของความ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่คือความต่างกันแต่เจตนาก็คือคงเหมือนกัน แต่วัยรุ่นหนุ่มสาวนี่ไม่ใช่หรอกวันนี้เป็นวันออกเดท นัดเจอกัน มอบดอกไม้กัน มอบของขวัญกัน แต่ถ้าเกิดคนเรามีศีลธรรมเนี่ยใช้เรื่องหลักของศีลห้านี่อย่างน้อยก็ข้อ กาเมสุมิจฉาจารา มันก็คือจบ ก็ขอได้การจบในยามเช้าเรื่องของวัน วาเลนไทน์เป็นลำดับต่อไป ก็ เตรียมตัวที่พร้อมออกบิณฑบาตก็เป็นการคุยธรรมะในยามเช้า EP 8 จะสะท้อนให้เห็น ว่าสังคมพระ อยู่ว่าทำอะไรบ้างโดยเฉพาะพระรูปนี้เช่นเดียวกัน ว่าทำหน้าที่กิจของสงฆ์ ก็เป็นการให้พร ทุกครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสตังพุทธปิติอิ ชยาสนากตาพุทธาเชตวาสวาหานังจตุสักการสังเยปิวิสุสภาสันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิติตา ไมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหัง อุเรสะพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยกัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันตราหุโลกัสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเกเกสโตคัสมิงสุริโยวปพังกโลนิสินโนสิริสัพปันโนโสภีโตมุนิคุงกโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโน อังคุลิมาโลจะอุปาลีนันจะสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามมะเสสะ สีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโต ชิโนรสาชรันตาสีระเตเจนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโต อาสิทาคิเนเมตสุตกังปจกัดคังอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมรปรินตันจตานาวิยสุตตกังอากาเสชคนังอาสิเสสาปาการสันติตา ชินานาวรสัญยุตตาสัตตัตตาระรังกตาวิสัญชาตาภาหิรัญชันตุปัตถวา อเสสาวินยันยันตุอนันจตินเตยสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินปัญจรมันชันวิวิหารันตังมหิตเลตมาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุโตสุลักโขชินานุภาเวชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะทิตาลิสังโฆสังขานุภาเว ชิตันตรายโยสัทธัมมานุปาริโตจารานิชิปัญชเลติ อิติปิโส ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาขลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุ มาเตวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนสีริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลัง อนุโมทนาบุญในยามเช้าที่โยมนั้น ได้มาร่วมฟังรายการธรรมะ เล่าธรรมะกับพระอาจารย์เฉิน ที่กดไลค์กดแชร์ กดไลค์และกดแชร์ในทาง Facebook ก็ดีในทาง YouTube ก็ดีขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยรวยสาธุ